ท้องนาท้อง อันนี้ชาวบ้านปลูกข้าวค่ะท่วมหมด ในเขตท้องที่ของตำบลโนนไทยค่ะ นี่ค่ะมวลน้ำมหาศาล ไหลมาจากเขื่อนลำเชียงไกรค่ะ ท่วมหมดค่ะ เจ้าหน้าที่ออกมาดูน้ำตอนนี้ยิ่งไหลแรงขึ้น หนักขึ้นกว่าเก่าค่ะ ยังมีรถเด็ก คันไหนที่สูงก็พอวิ่งได้คันไหนต่ำๆไม่ได้ โอ้โห โอ้โห ไปได้ไปได้ โอ้โหค่ะ โอ้ ไหลแรงมาก โอ้ ท่วมไปหมด นะคะ โอ้โหข้าวตายหมดเห็นแต่ยอดข้าว ไม่เหลือค่ะตอนนี้ โอ้ดูสิ หมดหมดหมด โอ้ ถนนกลายเป็นคลองหมดโอ้โหน้ำท่วมที่โนนไทย น้ำท่วมโอ้ย จะเข้าบ้านได้ไหมเนี่ย